เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทั้งสองทีมอยู่ในชุดเก่งของตัวเองเลยครับบราซิลอยู่ใน ชุดสีเหลืองกางเกงสีน้ำเงินครับส่วนอิตาลีก็มาในชุดน้ำเงินกางเกงขาว ตัวนี้ไม่ฟาวครับฮักได้ครับ ฮักยิงด้วยขวาแล้วโอ้โหลูกนี้นี่ บอลไป ตรงตัวเจอร์จิบุฟฟอนครับรับสบาย โอ้เริ่มมาแค่นาทีเศษนี่มีโอกาสได้จบสกอร์ไปฝั่งละครั้งแล้วครับ แจ็คเคนี่หลุดมาแล้วครับแจ็คเคนี่โอ้โหล็อกมาสวยครับแล้วก็ยิงลูกนี้ตู้หู super save ครับ โอ้โหยิงไม่ผ่านโรเซซ่าครับ เป็นโอกาสครั้งที่สองของอิตาลีแล้วก็เกือบขึ้นนำเลยครับต้องชมครับจังหวะเซฟของโรเซซ่าดูอีกครั้งหนึ่งครับแจ็คเคนี่อัดเสาแรกมือเดียวครับผู้รักษาประตูจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับอดีตก็เคยเล่นในเซเรียอิตาลีกับอินเตอร์มิลานมาแล้วครับแต่ว่าโอ้โหลูกนี้นี่ super save เลยครับ หนีมาสวยครับดาวิดลุยส์ เป็นฟลิเป้ลุยส์ขอไปให้มาอาแล้วครับเนม่าขวาสุดมีฮักเติมมาด้วยครับเนม่า speed มาเร็วเลยแล้วก็เนม่าได้ยิงลูกนี้แล้วตัวหู super save ครับจังหวะเซฟของกิเจบุฟฟอนครับ ต้องดูการยืนตำแหน่งของอิตาลีว่าวางมาจังหวะนี้แม่นครับบัลโลเตลลี่ยิงแล้วก็โอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่แม่ สนุกเลยครับเกมแค่ห้านาทีแรกครับอู้จังหวะของมาโรบัลโลเตลลี่ครับ ฮูโรเซซ่านี่ต้องต้องเซฟด้วยขาเลยครับดูทีครับนี่ครับ จะลอดขาอยู่แล้วครับ ผู้ยิงเร็วเลยครับหลังบราซิลนี่มีช่องว่างครับ ต้องชมจังหวะเปิดของแจ็คเคนี่ครับแม่นมากแต่มุมครับอันเดสปิโลโยนมาแล้วยังโขกไว้ได้ก่อนครับโดย ดานิเอลเวส อัดจ่ายลูกนี้นี่โดนดักแล้วครับเอาละครับอีกทีครับบัลโลเตลลี่บัลโลเตลลี่เข้าขวาแล้วครับแล้วยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับมีฉลับนิดนึงครับมาโลบัลโลเตลลี่ครับเกือบไปอีกแล้วครับอิตาลี อู้เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นเป็นปัดของ ฮูโรเซซ่าหรือเปล่าครับนี่ครับ ไม่น่าโดนมือของฮูโรเซซ่านะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าโดนใครครับนี่ครับโอ้โหบอลไปฉลับครับบอลไปฉลับดาวิดลุยส์ครับ ไปมุมครับเปิดมาเสาแรกดาวิดลุยส์ยังโขกมาได้ก่อน จังหวะจะต้องออกแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับสำหรับเจอร์จิบุฟฟอน ยิงได้เลยนะครับระยะแบบนี้โอ้อยู่ที่บอลหลายคนครับเฟอร์นันโดครับยิงลูกนี้แล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ ลองซัดไกลดูเลยครับ มิดฟิลด์จากเกรมิโอนะครับนี่เพิ่งจะเป็นเกมทีมชาตินัดที่สองของเขาครับอัดโอ้โหลูกนี้นี่ เป็นเล่นไปนะครับเนี่ยบอลออกไปแบบได้ลุ้นเลยครับ อันเดสปิโล หนึ่งสองหลอกก่อนนะปิโลโอ้โหมี hand off แล้วผู้ตัดสินปล่อยครับปิโลหยอดลูกเก่งเลยครับวางมาลูกนี้แล้วหลุดเลยครับโล่งๆยิงแล้วก็ติดเซฟโอ้โหเกือบไปครับจังหวะของคริสเตียนมาโจครับ จังหวะสุดท้ายต้องยิงด้วยซ้ายนะคริสเตียนมาโจแล้วไม่ผ่านเซฟของเซซ่าครับนี่ครับ speed มานี่เร็วกว่าฟิลิปเป้หลุยส์เลยครับแล้วโอ้ยิงไปติดตัวเซซ่าครับ เสียดายเลยคริสเตียนมาโจครับ เนย์ม่าร์ อัลเวส ออสการ์ เอาละครับข้างหน้า แลบไปแล้วแต่ว่าโอ้โหว่างเลยครับพักหลุดมาแล้วครับพักมองข้างในแล้วก็อยู่ที่ลูกเปิดครับเปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับไม่ผ่านมาโจ ยังได้อยู่ฟิลิปเป้ลุยส์หยอดมาอีกทีหนึ่งคราวนี้แล้วก็โล่งๆยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้บราซิลขึ้นนำไปแล้วครับจากเฟร็ดครับ โอกาสอิตาลีมากกว่าแต่ว่าโดนเลยครับ บราซิลครับโอ้โหจังหวะที่ติดขัดในแผงเกมรุกครับประตูที่เก้าในทีมชาติของเฟร็ดครับยิงให้กับบราซิล ขึ้นนำอิตาลีไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ <laughs> ดูดูดูท่าดีใจกันครับ โอ้ดูจังหวะ คือโหม่งมาเข้าทางพอดีครับ คนที่โหม่งก็คือ โบนุชชีนะครับ แล้ว เฟร็ดนี่มาแอบอยู่เสาไกลครับ หุบเข้าไปด้านในกันหมดนะครับ แนวรับของอิตาลีครับนี่ครับเดชิโยก็ตามเนย์ม่าร์ครับแล้ว ไม่มีใครประกบเฟร็ดเลยครับ มายืนอยู่เสาไกลแล้วก็กลายเป็นแปรโล่งๆเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ แชมป์โลกห้าสมัยออกสตาร์ทด้วยการขึ้นนำแชมป์โลกสี่สมัยไปแล้วครับ ให้ที่เฟอร์นันโดครับ อ้าวเฟอร์นันโดจ่ายเบาครับโดนดักได้แล้วครับแจ็คเคนี่หลุดมาแล้วครับขึ้นมาสี่ต่อสี่ครับซ้ายมีขวามีแล้วเลือกบัลโลเตลลี่ขวาสุดมีครับแต่ว่ายิงเองแล้วก็ตูติดเซฟแต่ซ้ำไม่ได้ครับ โอ้โหจังหวะของมาโลบัลโลเตลลี่ครับติดอีกแล้วครับโรเชอาโรเซซ่าวันนี้นี่ โอ้เซฟจะจากไปหลายลูกแล้วครับเดวิดลุยส์ต้องเคลียร์ทิ้งมาก่อนเลยครับ บัลโลเตลลี่ให้มาสวยครับแล้วก็มอนโตริโอทะลุขึ้นมามอนโตริโอเปิดมาลูกนี้แจ็คเคนี่ขวาสุดมีปิโลให้มาที่ปิโลแต่เบาไปหน่อยครับยังได้อยู่ปิโลซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ จังหวะของอันเดรสปิโลครับไม่มีทางเลือกเลยครับต้องยิงครับโอ้ นี่ครับจังหวะให้ของแจ็คเคนี่ทำให้ปิโลไปข้างหน้าไม่ได้ครับแล้ว สุดท้ายเลือกจะปั่นด้วยซ้าย แต่ใจคอจะโค้งให้มันเข้าเสาไกลเลยครับ สั่งเข้ามาถึงกรอบเขตโทษแล้วเดเชโยเปิดลูกนี้ก็โดนออสการ์บล็อกไม่ได้ครับแล้วจะสวนอะไรครับมาครับมีเกียร์นิดนึงยังได้ครับเนม่าโอ้ขึ้นมาสี่ต่อสามแต่ว่าเนม่าเลี้ยงหนีมาสวยครับเนม่ายังมาเองแล้วไหลมาไม่หลุดเลยครับเอาก็โล่งๆยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะสวนกลับครับ แม่โดนเผาเลยครับ โอ้โหเกมนี้ครับ ประตูที่สองของบราซิลครับหมดสิทธิ์ครับบุฟฟอน เริ่มต้นนี่มาจาก จังหวะเล่นเกมรุกของอิตาลีแท้ๆครับแต่ว่า มาเตเดเชโยเปิดมาติด ออสการ์ครับแล้วหลังจากนั้นก็เสร็จเลยครับเนย์ม่าร์กับออสการ์เล่นกันสองคนจังหวะนี้แหละครับมาตั้งแต่แดนตัวเองครับจนเป็นประตูครับดูครับ เขายิงโอ้โหยิงยิงเหนือจริงๆครับเนี่ย ยิงลูกนี้นี่สมองล้วนๆครับ นี่ครับมองซ้ายแล้วดีด ด้วย ข้างเท้าด้านนอกเลยนะครับนี่ครับมองมาทางซ้ายแล้ว ดีดด้วยข้างเท้าด้านนอกครับ บุฟฟอนเองก็ไม่ทันอะไรครับเจอลูกนี้เข้าไปครับ ประตูที่ห้าครับของออสการ์ในเกมทีมชาติครับโอ้โห นี่ก็น่าจะแพ็คในเกมแน่นขึ้นเลยครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับ อิตาลีตามหลังบราซิลศูนย์ประตูต่อสองครับ รูปเกมไม่เป็นรองครับขึ้นมานาทีสี่สิบสองนะครับสำหรับออสการ์ อิตาลีต้องลุยบ้างครับมาโจทะลุมาแล้วครับคริสเตียนมาโจข้างหน้ามีตัวอยู่แล้วเปิดมาแล้วยิงโอ้โห โดนไม่ดีครับ นี่ครับเซ็งเลยครับออสวาโดแล้วบอลสุดท้ายนี่ปัดทิ้งไปได้ด้วยนะครับโรเซซ่า เกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับอิตาลีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมบ้างครับ ไม่มีอันเดียสปิโลเดลซี่จะถอยลงมายืนร่วมกับ ริคาโดมอนโตลิโบนะครับ เอาจังหวะมาหน้ากลัวเอลชาร์วิหลุดมาแล้วก็ลูกนี้มีโอกาสได้ยิงและตุกหูติดเซฟอีกแล้วครับ อู้จังหวะติดเซฟของโรเซซ่าอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ อู้นี่ต้นครึ่งหลังมาก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับขวางไว้ได้ก่อนดูทีครับบาโลเตลลี่ให้มาสวยมากครับแล้วก็ จังหวะมุมมันเหลือน้อยแล้วครับเอลชาราวี เตะมุมของอิตาลีครับ เปิดมาเสาแรกแล้วบอลตกพื้นลูกนี้เรียบร้อยเอาละครับอิตาลีกลับมาสู่เกมแล้วครับดานิเลเดรอสซี่ครับ ยิงให้อิตาลีไล่บราซิลมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โห กองเชียร์อิตาลีได้เฮกันบ้างครับ จากลูกเตะมุมครับคราวนี้หมดสิทธิ์แล้วครับโรเซซ่าครับ โอ้จังหวะเปิดมานี่บอล ก็ไม่โด่งมากครับแล้ว ดีดนี่พอดีเดะเลยครับลูกเปิดของสเตฟานเอลชาราวีครับดูอีกทีครับ ว่ามันตกพื้นแล้วถึงบอลก่อนดานเต้ครับจิ้มเหลี่ยมดีครับโอ้โห จิ้มลูกนี้นี่ก็ แม่ ทิศทางดีครับน้ำหนักอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับนี่ครับถึงบอลก่อนนิดเดียวครับแล้วเข้าประตูไปเลยครับ หกหลาครับ หนึ่งสองครับอิตาลีไล่มาแล้วครับ สนุกเลยครับเกมนี้ครับ เชลชิบุฟฟอนก็ต้องใส่กำแพงให้ละเอียดหน่อยครับโอ้โหนี่กลางประตูเลยนะครับเนี่ยขวาก็ได้ครับซ้ายก็ดีครับเพเนสก็ยิงได้เนม่าก็ยิงดีครับมุมแบบนี้นี่ เนม่าครับปั่นโค้งแล้วก็ยังเซฟไว้ได้ครับจิจิบุฟฟอน ดาวิดลุยส์ มาแล้วครับจังหวะบัลโลเตลลี่มีชักเคนี่ขอบอลอยู่ครับยิงเองแล้วก็โอ้โหสุดยอดครับสุดๆไปเลยครับลูกนี้ครับมาโลบัลโลเตลลี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับประตูนี้ครับยิงตีเสมอกับอิตาลีเลยครับสองประตูต่อสองแล้วครับโอ้โหซุปเปอร์มาริโอจริงๆครับประตูนี้ครับ โอ้โหประตูที่หกของเขาในเกมทีมชาติครับ อือหือ โอ้โหยิงแบบนี้นี่โรเซซ่าหมดสิทธิ์เลยครับดูครับ ยิงโค้งจากนอกกรอบโทษพยายามจะออกมาเพื่อปิดมุมนะครับโรเซซ่าครับแต่ว่ายิงแบบนี้ก็เลยทำให้การออกมาของเขานี่มัน โดนยิงข้ามมือมาครับอือหือ โอ้โหยิงลูกนี้เหลือร้ายจริงๆครับมาโลบัลโลเตลลี่ครับโอ้โหเอาละครับเกมนี้นี่ ครึ่งแรกครึ่งหลังนี่อิตาลีความเฉียบขาดต่างกันเยอะครับครึ่งหลังกลับมาตีเสมอ สองสอง ครับ ความคึกคักมาเป็นของอิตาลีเลยครับตอนนี้ เนม่าโอ้โหดูความเร็วครับโดนดึงผู้สินแล้วขึ้นมาลูกนี้เพียบเลยครับเหลืองอ๋อยเลยครับแล้วก็หลุดเดียวครับเนเป็นฮักโอ้โหแต่ว่าเห็น ฮักบอลสุดท้ายไม่ดีครับโอ้ไปสะดุดบอลซะอีกครับ ขึ้นมาทางเดเชโย กลับมาที่ลิคโดมอนโตลิโว ชาชี เอาละครับจะทำชิ่งกับชักเคนี่ซ้ายครับชาชีไหลมาโล่งๆเลยครับลูกนี้มอนตอริโวยิงแล้วก็ฉลับไปหนึ่งโล่งๆจับบอลแล้วก็ซัดโอ้โหติดเซฟตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โห มาแล้วบัลโลเตลลี่ครับยิงคราวนี้นี่ไปติดครับ แล้วมาทีนึงโอ้โหดันเต้กับลุยส์เกือบจะกัดกันเองครับ อันเดสโปลี่นี่ก็เป็นพวกมิดฟิลด์ตัว คุมจังหวะเกมตรงกลางอีกคนนึงครับเอาครับ ไปมุมก่อนครับโยนมาคราวนี้แล้วก็โขกเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ได้ครับโฉบมามงลูกนี้นี่แล้วโบนุชีครับเกือบไปครับ โอ้โหหลังของบราซิลนี่พลาดแล้วนะครับปล่อยให้โบนุชีขึ้นมงตรงนั้นครับดูทีครับเอลชาราวีเปิดมาแล้วโอ้โหลูกนี้นี่ขึ้นถ้าโดน เต็มกว่านี้นี่หายแน่นอนครับ อือนิดเดียวครับ โอ้โหจังหวะมงของเลโนโบนุชีครับ บัลโลเตลลี่ เอาละครับ ชาชีได้แล้วครับชาชีลากจี้มาไหลแล้วก็ยิงลูกนี้สลับโอ้โหบอลไปข้ามคานครับ โอ้มาโลบัลโลเตลลี่ครับเกือบไปแล้วครับ ปูนหลังของบราซิลที่ยังมาช่วยกันไม่ได้ครับ ดูทีครับ บอลไปโดนดานเต้นะครับเนี่ย นิดเดียวครับ ทะลุมาสวยมากครับบัลโลบัลโลเตลลี่เกือบไปครับ แล้วยังโขกมาได้ครับกาก้าจะสวนกลับ ยังติดมอนโตริโวกาก้ายังเล่นได้ครับอะไรครับได้ครับสวนกลับมาแล้วครับ ดิเอโก้คอสตา ดิเอโก้คอสตาเลือกมาที่เนม่า เนม่าเจอกับโปลี่ครับ เนม่ายังหนีอยู่แล้วหยอดข้ามมาลูกนี้หักเอาบอลลงหักจะคืนกลับมาไม่ได้ครับเอลชอลวีลงมาช่วยไว้ได้เอนาเนสเอนาเนสยิงคราวนี้ก็โดนบล็อก ยังได้ทีหนึ่ง ฟิลิปเป้ลุยส์ยิงก็ไม่ตรงกรอบครับ คราวนี้ ฮักกับเอนาเนส ขวาก็ซ้ายได้เหมือนกันแต่ว่าเปิดครับลูกนี้จังหวะ ลูกเปิดของฮักครับ โอ้บุฟฟอนยังคว้าไว้ได้ก่อนครับ อิตาลีจะเน้นเกมรุกมากขึ้นครับเมื่อมีเดมันติแล้วเล่นลูกสูตรครับโอ้โหลูกนี้จับบอลแล้วยิงโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ จะมีหมัดน็อกหรือเปล่าครับอิตาลี เปิดโด่งมาแล้วก็ยังมงมาได้ก่อนครับลุยส์จังหวะสอง อ้าวสกัดไม่ดีเท่าไหร่ยังได้ครับมาเชโลมาเชโลเลี้ยงหนีครับแล้วก็ จบเกมครับ ผู้ตัดสินเป่าจบเก้าสิบนาทีเรียบร้อยครับ โอ้ถือว่าเป็นเกมสุดมันเลยครับคู่นี้ครับ สุดท้ายเข็นกันไม่ลงครับ แชมป์โลกห้าสมัยกับแชมป์โลกสี่สมัยครับบราซิลกับอิตาลีเสมอกันไปสองต่อสองนะครับ